ขอต้อนรับเข้าสู่ฟูมีเฟสปาร์ตี้
คือผมเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้นะฮะ คือน่าจะผ่านการจัด meeting เล็กๆบ้างใหญ่ๆบ้างมาไม่มากก็น้อยอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่หลายๆคนน่าจะเคยซึ่งทุกคนที่เคยผมบอกเลยว่า ไม่ว่าคนจะมามากหรือว่าคนจะมาน้อยพวกคุณรู้อยู่แก่ใจไว้ว่าพวกคุณแม่งมีความสุขขนาดไหนเวลาเราจัด meet สักครั้งหนึ่งเวลาเรารวมคนที่เขาเห็นในเป็นในทิศทางเดียวกับเราอ่ะครั้งนี้แม่งเกิดในระดับสเกลคูณสิบคูณหลายสิบ Opportunity ที่จะวิ่งอยู่ในงานมันจะมหาศาลมากครับฉะนั้นก็ขอให้เป็นสองวันที่เราเต็มที่และ happy แน่ๆแหละผมว่า
ฟูมีเฟสครับโคตรคูลจัดเต็มระบบครับ
เอาจริงเป็นปรากฏการณ์เลยนะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
งานนี้คือการรวมตัวอินฟลูเอนเซอร์ทั้งประเทศ
มันมีแต่แบบมันมีแต่อะไรดีๆเขาเรียกว่ามันมีแต่ความสนุกเอ้ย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 
แล้วก็มีแบรนด์ใหม่
ใช่ครับ
ที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนไปเจอกันในงานได้
แบรนด์ใหม่เลยเหรอ
บัฟฟาโลแก๊กกับยืนเดี่ยวอาจจะมีแบบ collab กันรวมกัน
ในงานนี้เหรอ
วันที่ แปด และ เก้า มิถุนายนครับ
เฮ้ย ผมก็ก๊อปปี้ ไอ้ไอ้สมัครสมัคร
สมัครรับทราบสมัครรับทราบ
อันนี้คือตัวอย่างความสนุกของการรวมตัวกัน
คือ มางานเนี้ยมันมันมันมีอะไรเยอะให้ได้ดูเพราะว่ามันไม่มีผิดเลยมันมีแต่ถูก
วันที่วันที่วันที่
ฟูมีเฟสแปดถึงเก้ามิถุนายนที่ ยูเนียนฮอลล์บอกเลยว่ามันชั้นหกมันไม่มีผิดจริงๆเพราะมันมีแต่ถูก เฮ้ยเฮ้ย yes yes เอาป่ะฟูมีฟูมีเฟส you the best เฮ้ยนายมิถุนายนโยเออพ่อกูบัตร
คือความจริงอ่ะเริ่มต้นมา เราเห็น festival ของของศิลปินนักร้อง เยอะแยะทั่วไทยไปหมดเลย มันมีอยู่เรื่อยๆเลยแต่ว่า festival ที่แบบเน้นไปทาง influencer online creator เห็นอยู่ที่เมืองนอกนะ
เมืองไทยไม่ค่อยมี
เมืองไทยไม่มี
แล้วทำไมเมืองไทยไม่มี
ถูกต้องครับมันก็เฮ้ยถ้ามันมีมันก็น่าสนใจทำไมเมืองไทยมันยังไม่เคยมีแบบนี้วะ ถ้ามันไม่มี เราก็ทำให้มันมีสิ นี่ผมมันเชื่ออย่างหนึ่งว่า ทุกๆคนที่ติดตามอินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าจะติดตามใครคุณเป็น เอฟ ซี ของใครเป็นพิเศษอะตัวคุณเองคงมีเรื่องราวระหว่างคุณเกี่ยวกับเขาอะ คุณเขาช่วยฮิวใจคุณยังไงเขาทำให้คุณมีความสุข ขึ้นยังไงแล้ววันนั้นจะเป็นวันที่ คุณได้
ได้ปะกัน
ได้เจอได้เจอกับเขาแล้วก็เดินไปหา อินฟลูเอนเซอร์ที่คุณติดตามมานานแล้วก็ในขณะเดียวกันระหว่างทางคุณก็เคยคุณก็จะเจออินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆที่คุณเคยดูอยู่เหมือนกันด้วยตลอดทางเรารู้ว่าเวลาทุกครั้งที่เราเจอกับ แฟนคลับหรือคนที่ติดตามเทพลีลามานานอ่ะ เรารู้สึกแม่งเติมพลังเนาะ ในงานเนี้ย เราคาดหวังว่ามันจะเกิดพลังงานนี้แบบ
ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่
ทำไมพี่ไม่ไม่ starter จากวงแคบๆก่อนไหมทำไมถึงครั้งแรกแล้วไปเลย
จริงๆจริงๆอย่างที่บอกด้วยถ้าเราพูดว่า festival อ่ะที่บอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มีแต่ของศิลปินนักร้องว่ะ แล้วเราอยากจัดของอินฟลูเอนเซอร์ถ้าอยากให้มันเป็น festival จริงๆอ่ะ ก็อยากจะรวมให้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มันเกิดปรากฏการณ์อ่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
เหนื่อยครับ
โคตรวุ่นวายเลยเหี้ย
รู้สึกว่าปากซีดนะครับวันๆนะครับต้องทาลิปบ่อยมากเลยครับ
ใช่
งั้นพูดถึง FUMEFEST หน่อยครับ FUMEFEST เนี่ยมันมาได้ยังไงพี่
ตอนแรกอ่ะเรื่องชื่องานอ่ะเราคิดว่าทำยังไงให้ฟังปั๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยนี่คือการรวมตัวของเรา อินฟลูเอนเซอร์นะ ชื่อแรกจำได้ว่าคอลาดคอลาดที่เขียนด้วย K O L collage นี่มันหมายถึงการแบบประเภทงานศิลปะแบบตัดแปะมันตรงกับคอนเซปต์งานสุดๆชอบมากเลยรู้สึกว่า เท่ด้วยเสร็จแล้วอ่ะโดนปัดตกไปเพราะว่า คำว่า เค โอ แอล อ่ะมันเป็นศัพท์ที่ใช้กันในวงการ marketing ซะเยอะ มันไม่ใช่แบบเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ที่รู้จักโดยทั่วไปอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไรครับเอมลืมหมดแล้ว
เป็นจริงๆก็มีหลายชื่อครับมีหลายชื่อเยอะแยะมากมาย InfluFest เอ่อ แต่สุดท้ายเราก็อยากทำ festival ที่อินฟลูเอนเซอร์ใกล้ชิดกับคนดูมากที่สุดเราเลยรู้สึกว่างั้นเราเริ่มตั้งแต่ชื่อเลยชื่อเราก็ไม่ควรมีอะไรมาขวางกั้นระหว่างอินฟลูเอนเซอร์กับฉันก็เลยเป็นฟู
เป็นไง
ถ้าคิดในอีกอันก็คือ อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีเฟซด้วย
พูดถึงความน่าสนใจของแต่ละโซนได้ไหมฮะอย่างฟูมีโชว์
หนึ่งในกิจกรรมหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเอาคำต้องห้าม แล้วก็คำต้องเชื่อมอ่ะขึ้นไปเป็นโชว์ในงานเลย
ไอ้จ๊อบครับผมผมอยากคุยกับพี่มานาน
แอร์เย็นไหม
หนาวเลยแหละ
แล้วถ้าข้างนอกอ่ะ
ร้อน
ซึ่งความจริงแล้วคำต้องห้ามอ่ะเราเคยจัดโชว์แล้วแล้วเรารู้สึกว่ามัน work บวกกับคำต้องเชื่อมในช่องยกกำลังก็เหมือนกันมันเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นโชว์เราก็เอาอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเลยครับ มาจอยอยู่ในโชว์นี้ด้วยเช่น
Tattoo Color Powerpuff Gay ขึ้นไปด้วย
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่โอ๊ตป๊อปบาร์พลอย
บาร์โกเวนโกปิกกะพอยแล้วก็ในห้องกิจกรรมพวกนี้ เราอยากให้คนดูมีส่วนร่วมแล้วก็สนุกกับโชว์มากที่สุดเราไม่อยากให้คุณเหมือนมานั่งดูเปลี่ยนจากหน้าจอทีวีเป็นสดๆเฉยๆอ่ะเราอยากให้คุณดูแล้วสามารถเชียร์คนที่คุณชอบได้ก็คือคุณสามารถเลือกเชียร์ทีมที่คุณคิดว่าจะชนะหรือคนที่คุณชอบอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาชนะขึ้นมาตามที่คุณเลือกอ่ะคุณไปแลกของรางวัลได้
เออ
คุณจะได้เชียร์แบบสนุกไง
ใช่
เหมือนเวลาพี่เหว่งเชียร์บอลอย่างเงี้ย
ไปลุ้น
อ่าเวลา
แต่ของรางวัลยังต้องอุบไว้ก่อนนะบอกตรง
อาจจะเป็นบ้าน พร้อมที่ดิน
อาจจะเป็นรถเป็นอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็ปิดบริษัทไปเลยให้แม่งไปให้หมดอ่ะ
ใช่ ใช่รถรถรถของเล่นน่ะไม่แน่ ต้องบอกว่าจริงๆตั้งแต่ตั้งวงแล้วอ่ะมันเป็นรายการที่แบบเราเริ่มรู้สึกเครียดกับมันเพราะว่าการเล่นดนตรีมันเริ่มเจ๋งขึ้นเรื่อยๆในแต่ละ อี พี คุณลองไปดูตั้งแต่ อี พี แรกๆจนมาข้างหลังดิ มันเริ่มเจ๋งเรื่อยๆจนรู้สึกเครียด
พวกเราก็เลยโดนเตะออกไปเรื่อย
<laughs> แต่ตัวเองออกไปเรื่อยๆ
ไม่กล้าเล่นเว้ย
แต่ว่าแต่ว่า ส่วนตัวผมรู้สึกรายการนี้แม่งเท่
จริงๆมันสนุกด้วยเวลาเราอยู่กับพวกนั้นน่ะ
รายการนี้มันแบบมีเสน่ห์ของมันอ่ะมันแบบเราเชื่อว่ามันสนุกอ่ะถ้าคุณเห็นในรายการตั้งวงมาก่อนอ่ะคุณจะพอรู้ว่าแบบเสน่ห์ของมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ฟีลลิ่งมันได้เออ
อืม แน่นอนที่บอกไม่เหมือนคอนเสิร์ตอื่นๆอ่ะอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนก็คือมันคงไม่ได้ perfect
ใช่มันไม่ได้มืออาชีพแบบนั้นน่ะ
<laughs> เหมือนกับคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตอื่นๆมันอาจจะดูแล้วผสมความตื่นเต้นนิดนึงว่าไอ้มันจะรอดไหมวะ
เฮ้ยมันจะร้อง
มันจะล่มไหมวะ
เออมันจะขึ้นตรงที่มันต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่าตำแหน่งร้องตรงนี้
ก็คือเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ทั้งคนเล่นและคนดู
ลุ้น
ถูกไหมฮะ
เป็นไงคอนเสิร์ตอะไรดูแล้วตื่นเต้นว่าเฮ้ยจะล่มไหมจะล่มไหมอย่างนี้แต่ว่ามีกฎอย่างหนึ่งคือเราจะเล่นให้มันถึงมาตรฐานให้ได้
ตั้งใจมากนะครับอันนี้อ่านี่คืออีกอีกหนึ่งไฮไลท์ อย่าง rubsarb อย่างเงี้ย rubsarb เนี่ยรายการฮิต ที่แบบฮิตของเขาเลยอ่ะคือไอ้จอร์จคุกกิ้ง
จี จี Cooking พี่ไหนบอกฮิตเนี่ยพี่ไม่รู้จักอะพี่เรียกชื่อผิดอะ
จีจีคุกกิ้งแม่งเป็นรายการแรกๆที่ไอ้จอร์จมันทำ ในช่อง rubsarb และมีสักกี่คนที่จะเคยได้กินฝีมือจอร์จจริงๆแบบที่กูเคยกินมาแล้วนอกจากไข่เจียวที่มันทอดตอนงานคืนพุธ
ตะกี้พี่เวงบอกเรื่องอาหารนะของฝั่ง rubsarb เรื่องอาหารเนี่ยมันก็จะมี จากเชฟ ชื่อดังหลายคนที่เราเห็นตามช่องทีวีรายการดัง
อืม
ด้วยเขาก็จะมีบูธของเขานะหลายๆคนก็จะไปเปิดบูธในงานนี้นอกจากเรื่องอาหารแล้วมันก็จะมี merchandise ของอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนหลายๆคนก็ทำแบรนด์นะ มันก็จะอยู่ในนั้นหมดเลย
ของมือสองของมือสองนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากอยากแบบอาจจะอยากได้มากด้วยเพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาแบบใช้แล้วเขาแบบไม่ใช้แล้วเขามาขายคุณต่อเอ๊ะ
พูดดูไม่ดีเลย
ดูดูไม่ดีเลยอ่ะดูไม่ดีเลยอ่ะ
แค่บอกว่ามีโซนของมือสองกันแหละ
มีโซนของมือสองด้วยอ่ะ
มีโซนของมือสองจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนอืม
และตรงตรงโซน hall เนี้ยมันก็จะมี mini stage คือ stage ใหญ่ที่เป็นกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน mini stage ตรงเนี้ยก็จะมีทั้งดนตรี Love Is ยับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่อินฟลูเอนเซอร์อาจจะเล่นกับคนดูตรงนี้ด้วย
อีกแก๊งหนึ่งครับที่ที่แบบว่าขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือแก๊ง Stand Up Comedy อย่างยืนเดี่ยวแล้วก็ Buffalo Gag อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือโซนนี้เราอยากเป็นโซนของ fan meeting ที่เป็นกลุ่มย่อยๆเล็กๆที่ไม่แบบเป็นเป็น market ข้างล่างมันจะแบบคนเยอะถูกป่ะ แก๊งเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า ยืนเดี่ยวที่เล่า comedy ผสมกับ Buffalo Gag รายการเขายอดที่คือ Buff Talk เพราะจะผสมผสานกันตรงนี้ใครจะแบบมาฟังสดๆก็มาฟังกันตรงนี้
คนดูทุกคนน่ะเราเชื่อว่าสามารถเข้าไป enjoy
ไปฟังเพลินๆ
กับโชว์ของเขาได้เพลินๆเลย พอเราพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์อะ แก๊งสาย art เขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกัน
ใช่ฮ่องเต้เนี่ยเป็นสาย art ตัวจริงถูกไหมแล้วพอเราสนิทกันเราก็อยากมีโซนหนึ่งที่แบบคนไปได้แบบละเมียดกับศิลปะต่างๆใช้แบบเวลาดื่มด่ำกับมัน
คือเราอะรู้สึกว่า ในกิจกรรมทั่วไปเราพยายามจะคิดให้มันเอิกเกริกใช่ไหม
อืม
ข้างนอกอะ ส่วนใหญ่เลยแต่ละช่องให้มันสนุกตลอดสนุกตลอดโซน art มันเหมือนแบบไปแบบเสพ เสพงานแล้วก็ได้แบบพักสมองดูสิ่งสวยงามแล้วก็โอ้โห
ใช่ แล้วก็ออกมาเสพอย่างอื่นใหม่
ถูกต้องแล้วก็งาน art ในห้องนั้นอะ มันไม่ใช่แบบงาน art ที่แบบอ่ะ พี่เติร์ดพี่เหว่งไปวาดแล้วก็บอกเป็นงาน art นะเขามีชื่อเสียงที่ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วอะ
และเขามาเลยกว่า ยี่สิบชีวิต
นี่เป็นไง
ใช้คำ
ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมเปรม
ซื้อใครซื้ออะไร
ซื้องานศิลปะที่เขาเขาเขาสร้างงานศิลปะ
ซื้อได้เพราะเขาเอาจะเอามาขายด้วย
เขาคือเขาจัดเป็น exhibition แล้วเขาสร้าง
สามารถเอาไปเลยชอบอันไหนเอาไปเลย
เขาสร้างงานขึ้นมาใหม่นะครับแล้วเขาก็จะทำงานศิลปะภายใต้ธีมฟูมี
ถูกต้อง
งาน ฟูมีเฟสนะครับ เราจะเริ่มขายบัตรวันที่ หนึ่ง เมษายน บัตรมันมีหลายราคาแล้วกัน
เออ
แต่ว่าด้วย
ภาพรวมอ่ะ
ด้วยด้วย standard อะ แบงค์เทาอะมีทอน
มีทอน
แพงกว่านั้น ก็มีพร้อมกับคอนเสิร์ตฟอร์มวงครับ ก็ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ ฟูมีเฟส โอเค แล้วเจอกันครับ
เจอกันอะไรอ่ะ
ตลอดเลย